นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ลงเรือกันแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอดูผลงานนะครับ ตอนเย็นนะ ตรงนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2พอดีนะลงเรือ ก็ดูผลงานช่วงเย็นนะครับนะจะได้สักกี่แต้มนะอ่ะฝากติดตามด้วยครับตอนเย็นนะครับนะท่านผู้ชมโดนแล้วครับนะตามหาจนเจอนะ4:46โหลมเป็นอย่างก็ไวเปเลยผมบอกว่าจะตามหาปลาเจอหรือเปล่านะผมก็ทำผลงานได้แล้วครับนะหนึ่งแต้มนะวันนี้อ่ะฝากผลงานนะครับกระดี่นะนี่กระดี่ที่ผมใช้นี่
เดือดจัด
นะกระดี่ จัดเดือดจัดอ่ะ
เดือดจัดนะครับ
ไปฝากด้วยครับ อ่ะเก็บปลาก่อนเก็บภาพนิ่งนะท่านผู้ชมครับ อยู่ไม่ไหวนะฝนตกแรงจัดนะครับต้องขึ้นรถนะโอ้โหไม่ไหวเลยนะโอ้โหตกมืดหมดเลยท่านผู้ชม
คนนี้ถึงขนาดนอนใต้รถอ่ะ
โอ้โห เนี่ย
ไม่มีที่
หลบ
เข้าหมา
ฝนแรงนะ
อยู่รถไม่เข้ารถไม่รู้จะว่าไง
พวกเพื่อนๆพี่ๆก็ กำลังขึ้นกันครับ ฝนแรงมากเลยนะผมก็พอดีขึ้นรถก่อนเรียบร้อยแล้วนะพวกพี่ๆก็กำลังขึ้นกันนะก็โอ้โหสุดยอดครับ มีทั้งลมทั้งฝนนะก็ยังดียังได้หนึ่งแต้มนะครับก็ยังถือว่ายังประสบผลสำเร็จนะ
เนี่ย
โอเค
ดวงดีมากเลยนะ
ก็รอแป๊บนึงครับรอฝนหยุดเดี๋ยวตกกันใหม่
นพรัตน์เนี่ย
รอติดตามครับ
นี่
อ่ะท่านผู้ชมนะรอบเย็นก่อนจะกลับโดนไอ้โบ้ใหญ่
5 โล
ตัว ไม่รู้กี่โล
ประมาณ5 โล
นะ เดี๋ยวลองดูทั้งปลดเบ็ดก่อนนะครับปลดเบ็ดก่อนนะแต้มก่อนกลับบ้านนะส่งท้ายก่อนกลับบ้านนะไอ้โบ้ใหญ่เลยอุ้ยกระดี่กระดี่นะเดือดจัด
ได้ เดือดจัด
อุ้ยเดือดจัดจริงๆครับ
โอ้ติดเงี้ยติดแค่เบ็ดทางอันนั้นเดียวนะ
เดือดจัดมาแล้วท่านผู้ชมไอ้โบ้เดือดจัดมาแล้ว
โอ้โห5โลว่ะ ไม่น่าจะได้ว่ะ5โล น่าจะได้ 5โล
อ้าปากหน่อยดิ เธออ้าปากหน่อยดิ
กดลงไปเลย
ก็กดตรงนี้มันไม่ลง
กึ๊บ
ไม่ลง โอ้โห
ง้างง้าง gripper กดดิ ระวังอยาสะบัด
กลัวมันจะมาท่านผู้ชม
โอ้โห
เดี๋ยวชั่งกันดู
ดูที่กี่ปอนด์
กี่ปอนด์ครับ เอาดูเลย8 ปอนด์
4 กิโล
นะครับ
8 ปอนด์4 กิโลพอดีเปี้ยเลย
4 กิโลโอ้ยโบใหญ่ไซส์นี้ครับ
4 โล เอารูปนิ่งไหม
เอาภาพนี้
ภาพนิ่งเลยนะ แป๊บนึง